วัดกุฎีดาว ประวัติ ตามพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาหลายฉบับกล่าวไว้ว่า สมเด็จพระบรมราชาธิราชทรงสร้างวัดมเหยงคณ์และวัดกุฎีดาว และยังคงเป็นวัดขนาดใหญ่ที่สำคัญวัดหนึ่งทางบริเวณที่เรียกว่าอโยธยา สถานที่ตั้ง วัดกุฎีดาวตั้งอยู่ในท้องที่ตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยานอกเกาะเมือง หรืออยู่ทางทิศตะวันออกของสถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยา